สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมาส่งงาน preamp รุ่นจูเนียร์นะ ลูกค้าออเดอร์มาทาง Shopee นะครับ อีกสักตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลูกค้าใส่หูฟังนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ
ลงเรือน้อยลอยวน ในสายชนห้วยลาน
ความถี่ตั้งไว้แฟลตนะครับ
มีทั้งบัวตูมบัวบานดอกใบไว้ก้านงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ พึ่งตอมหอมดมกลิ่นบัวซ่อนตัวรำพันฝันใฝ่ เหมือนดนตรีชโลมกล่อมใจ ฟังยิ่งฟังไปโลมร้าวหรือไทยลำพอง ปองจะเด็ดบัวบาน ครวนคิดนานวันเจ้าของใจไม้ดึงโลมโลมลองหากบัวไม่มีเจ้าของจะชมทั้งสองปทุม เอื้อมมือไม้ดึงเพียงดอกบานก็เกรงสถานถึงการดอกตูม
ตัวนี้ตัวปรับความถี่
แสนเสียดายเหมือนชายหมดภูมิจะเด็ดดอกตูมยังนึกเสียดายดอกบาน เรือเร็วไปหน่อยค่อยค่อยทวน บัวหอมชวนอกสถาน งามทั้งบัวตูมบัวบานเทพไทยทุกแดนพิมานประทานสมดังตั้งใจ เอื้อมมือไม้ดึงดอกตูมก่อน ดอกบานก็ค้อนแสนงอนไปใหญ่ จะเด็ดดอกบานดอกตูมก็สั่นแกว่งไกว จะเด็ดดอกไหน กันหนอบัวตูมบัวบาน จะเด็ดทีเดียวเสียทั้งคู่ ครวนคิดดูอยู่ไม่นานพอดอกตูมแย้มตระการดอกบานก็คงแห้งโหยกลีบราโรยหน้าชังต้องลาแล้วหนอบัวช่องามบาปเพราะระกรรมประดัง
ครับ ใครที่หาเสียงประมาณนี้นะครับผมเสียงคมๆชัดๆแบบนี้นะ
คอยคอยเข้าฟัง ไม่ยอมกลับหลังหมดหวังทั้งตูมทั้งบาน
ความถี่ปรับเห็นผลนะครับผม ก็ทักเข้ามาได้นะ ราคาอยู่พันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมตัวนี้นะเป็นรุ่นน้องสุดของทางร้าน JKT นะครับผมก็คือลูกค้ามี preamp อยู่แล้วก็ส่งมาโมได้นะครับผมเป็น body ตัวนี้หรือตัวไหนนะครับผมราคางานโมนะเริ่มอยู่ที่ พันสองร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะโมสเปคประมาณนี้เลยนะครับใครที่ไม่มี body ก็เพิ่มเงินไปอีกร้อยเป็น พันสามร้อยเก้าสิบ ก็ได้ pre ตัวใหม่ไปเลยนะครับนะลูกค้าท่านไหนสนใจก็เบอร์โทรติดต่อที่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับผมลูกค้าท่านไหนที่จะกดสั่งซื้อใน TikTok นะครับหรือว่าใน Shopee นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ในเรื่อง ช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับผมลูกค้าเข้าไปกดในคอมเมนต์ได้เลยนะครับนะเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวรีบจะส่งไปให้ลูกค้านะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ